สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกของ <laughs> ครอบครัวมุกตาพาเพลินนะคะ และตอนนี้นะคะเรา ก็ ต้องรีบหาระยะให้ผู้ใหญ่ใจดีนะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะทางร้านก็ต้องการ จะเอาบ้านมาลงประมาณเดือนหน้ากับเดือนถัดไปเนาะนะคะ ทั้งหมดก็สามถึงสี่หลังได้นะคะ เอฟ ซี เราต้องรีบหาระยะให้เพื่อนนะคะ เพราะเพื่อนจะได้จัดแจงตัวบ้านให้มันถูก เวลามาวางลงมันจะได้เหมาะเจาะพอดีนะคะ และ วันนี้แอลก็ได้ไปติดต่อนะคะโทรติดต่อเรื่องดินเนาะนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีดินนะคะ รถดินไม่วิ่งผ่านค่ะนะคะ ไม่วิ่งผ่านที่นี่เลยนะคะ ก็เลยติดต่อทางคุณเตี้ยไปนะคะ ให้ติดต่อเรื่องดินมาถมตัวนี้ ขยายกิจการค่ะนะคะ เพราะว่า พื้นที่ไม่พอนะคะ ไม่พอสำหรับออเดอร์ที่เราสั่งมาเนาะนะคะ ก็จะต้องถมตรงนี้ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ อ่ะให้ต่อลงไปลึกลงไปอีกนะ เอฟ ซี เท่าอีกเท่ากับอีกหนึ่งล็อกนะคะ เพราะตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เช่านะคะ เช่าเช่าเช่าเพิ่มค่ะนะคะ ความลึกเข้าไปอีกนะคะ ให้มันเป็นล็อกเดียวกันเนาะครับนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็ที่เราเทพื้นเข้าไปแล้วมันก็ห่างจากต้นไม้ห้าสิบเซนนะคะ ก็จะเป็นด้านกว้าง ด้านหน้าก็เหลือสิบเอ็ดนะคะ ส่วนความลึกเข้ามาก็สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่เมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ เราต้องการที่จะถมนะ ถมตรงนี้เพิ่ม เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองปูนเวลาเราเทนะคะ อันนี้คือ เราเราเราอ่ะ ดินไม่เยอะนะคะทำให้มันเปลืองปูน ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทำรั้วเนาะนะคะ วันนี้เราก็จะต้องทำรั้วด้วยนะคะ เราก็ได้บอกพี่ๆแล้วก็ลุงไว้ค่ะว่า เราต้องมาทำกิจการ โครงการของผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะคะ แล้วก็ทำรั้วบ้านนะคะ เพราะว่าน้องหมานะคะ เมื่ออย่างคลิปเมื่อคืนนี้ ถ้าไม่เจอเนี่ยแอลร้องไห้เลยนะคะ อ่า เราต้องทำรั้วให้เร็วที่สุดค่ะ จะได้ขังนะคะ ถ้าแอลไม่ไป จอนฟอนก็ไม่ไปนะคะ ถ้าดีไปคนเดียวจอนฟอนจะไม่วิ่งตาม ถ้าแอลไปปุ๊บ เกิดเรื่องเลยค่ะ วิ่งตามไปนั่งรออยู่นู่นนะคะ ปากซอยทางเข้าจำปาดงนะคะ ที่จะต้องเลี้ยวเข้ามาตรงแยกนี้แหละค่ะ แยกบ้านอ่าห้วยน้ำเที่ยงเนาะนะคะ ต้องผ่านที่ของเราอ่ะ ประมาณนี้ น้องจะไปนั่งรอตรงนู้นเหมือนที่เมื่อคืนนะคะ รอจนมืดจนค่ำ นะคะ เราก็เลยไม่ได้คลิปวันนี้ไม่มีคลิปเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยก็มาแจ้ง เอฟ ซี ด้วยเนาะนะคะ วันนี้เราจะ ทำสองสามอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาระยะนะคะ ทุกอย่างให้ทางทางร้านนะคะ ที่ส่งบ้านนอกดาวน์เนาะนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะสั่งของนะคะ ของที่ไม่ทำรั้วบ้านเนาะนะคะ ทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไปค่ะตอนนี้ ปวดหัวมาก อ่า ซึ่งนะคะตอนนี้เนาะ อ่ะเออเดินลงไปก็เดินเดินขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะเราเปลี่ยนแผนนะ เอฟ ซี จากตัวร้านกาแฟเราจะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ นี่แหละนะจะได้มีหลายอรรถรสเนาะเปลี่ยนจากด้านซ้ายนะ เอฟ ซี นะไปเป็นด้านขวานะคะด้านขวาตรงนี้นะคะ อันว่าออกไปมันก็สิบ่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวอดเอาเด้อนะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราก็จะเจอแล้วค่ะนะคะหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวร้านตัวบ้านนะคะ เอฟ ซี ก็จะเจอก็จะเห็นว่าโอ้สวยจริงๆนะคะ นี่เป็นร้านนะคะแล้วก็บ้านหลังสีเขียวตรงโน้นนะคะนี่ก็จะเป็นมีบ้านพักนะคะ เป็นที่จอดรถนะคะแต่ว่าจริงจอดรถตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะเพราะว่าพื้นที่เรากว้างนะคะ ค่ะนะคะ นี่ก็มาแล้วนะคะ ส่วนด้านหลังที่เราจะต้องต่อเติมคือตรงโน้นนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเช่าเพิ่มอ่านะคะ ก็น่าจะวัดเท่ากับล็อกด้านนี้แหละ ล็อกล็อกที่เราจะเช่าแต่ว่าไม่เช่าล็อกข้างๆเราเช่าด้านหลังต่อไปเลยนะคะ นะคะก็ ตอนนี้ ตอนนี้ก็นะคะ ลงมาว่าแบบระยะนะคะจากที่เราไปวัดข้างบนเนาะนะคะ ก็ได้ทำงานครึ่งวันค่ะเต็มๆ <laughs> ไปกินข้าวมาไข่สมองก็ยังบ่ออกอยู่นะคะ อันที่จริงกันถ้าแม่นสร้างมันก็สิวัดง่ายมันบ่ดีๆอันนี้เราไม่ใช่ช่างนะคะมันก็สิยากๆจักหน่อยพี่ๆขับรถผ่าน
ก็ยังบอกแล้วยังบอกแล้วว่า อัน อิหยังก็สถาปนิก จินตนาการและออกแบบอย่างเดียว อันนั้นระยะให้ไปให้วิศวกรเฮ็ด
นะคะก็พี่ๆผ่านไปผ่านมาก็ข้างข้างผ่านไปแล้วก็เกาหัวเด็กน้อยมันนี้มันพากันเฮ็ดหยัง
เคียงกันอยู่ว่าซั่น
เถียงกันอยู่ที่
ว่ามันสิกัดหัวกัน
ตรงวัดวัดที่นะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะพี่ๆขับรถผ่านผ่านผ่านไปผ่านมาก็เกาหัวนะเด็กน้อยพวกนี้มันทำอะไรกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นะคะทั้งวันได้คลิปเดียวอ่ะขอแจ้ง เอฟ ซี ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นยุ่งๆยากๆอยู่เด้อนะคะขอเอ็ดเรื่องเกี่ยวกับโครงการของผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะคะ เอฟ ซี เด้อนะคะเดี๋ยวเรานะคะ จะค่อยๆอ่าทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันนี้ขอขออ่าใช้สมองส่วนนี้ก่อนเนาะใช้สมองในส่วนนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบพระคุณมากๆค่ะ